สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม ก็มีโอกาสได้นำมีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาให้ทุกท่าน2เล่มนะครับให้ชมกัน2เล่มเป็นด้ามงาฝักงานะครับ เป็นมีดปากกานะครับผม สุดยอด ของความสวยงามนะครับ1เล่มเป็น2กษัตริย์อีก1เล่มเป็น3กษัตริย์นะครับ ด้ามงาฝักงา จัดว่าสวยงามครับ คุณค่า สวยงามสูงส่งเลยนะครับ สุดยอดของมีดหมอเลยแหละครับผม เล่มนี้เป็นด้ามงาฝักงานะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ ตรงนี้ กันรัดทำจากนาคนะครับ แม่รัด ทำจากเงินนะครับผม ดูสีงาเก่านะครับ ปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับ สวยงามสมบูรณ์แบบนะครับดูสีงาเก่านะครับ เป็นมีดปากกานะครับด้ามงาฝักงา ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่5นิ้วนะครับ พกง่ายพกพาง่ายนะครับ สวยงาม หาทิฏฐิไม่มีเลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหามีดพก พาแบบ กระทัดรัด คุณค่าสูงนะครับ พุทธคุณสูง พกง่ายใส่กระเป๋าเสื้อไปได้นะครับความยาวอยู่ที่5นิ้ว ฝักรวมด้ามนะครับ ติดมีดเก่านะดูสีงานะครับ สีงาเก่า ของเดิม เก็บรักษาอย่างดีเลยนะครับ ชมใบมีดกันนะครับ สวยงามนะครับผม ดูนะครับสีงาเก่ามองไปโปร่งเลยนะครับ โปร่งสวยงามครับ นี่นะครับเสมาใบโพเต็มใบนะครับ ไม่มีดเก่านะครับ รีวิวจากแสงธรรมชาตินะครับอาจจะบูบวาบหน่อย นะครับเสมาใบโพ ร่องเลือดลึกนะครับรอยตอกรอยเซาะ ใบมีดนะครับสวยงามครับผม ความยาวของใบมีดอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ การเข้าคลั่งก็ไม่โยกไม่คลอนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากหามีด ติดต่อมาได้นะครับ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เล่มที่2นะครับ เล่มนี้เป็นสามกษัตริย์นะครับ สวยงาม สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นมีดสามกษัตริย์ปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับ นี่เป็นนาคนะครับ นาคเงินทอง นะครับเป็นมีดสามกษัตริย์ สวยงามคลาสสิกครับผม ท่านใดกำลังมองหา มีด ขนาดเล็กนะครับ ที่สวยงาม ดูนะครับดูเจ้าของเดิม เก็บรักษาอย่างดีเลยนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่5 นิ้วนะครับผม ดูสีงาเก่านะครับ สวยงามนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ พกพาแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่ตามหานิยมมาชมใบมีดกันนะครับ โอ้นะครับ เสมาใบโพเช่นกันนะครับ ความยาวของใบก็อยู่ที่2 นิ้วครึ่งครับ ดูรอย ตอกรอยเซาะร่องเลือดนะครับ สวยงามนะครับ การเข้าข้างก็ไม่โยกไม่คลอนนะครับ เป็นมีดพกปากกานะครับเล่มเล็กๆแต่คุณค่าสูงมากครับผม พุทธคุณสูงคุณค่าสูงนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจทักไลน์มาได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 061-059-1663 นะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ